สองถุง
ไม่เป็นไรของ
สองถุงครบ
ของ
สิบ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
อะไร เอาเลยขนเลย
เอาลงหมดเลยเหรอพี่
เพราะเดี๋ยวของหมอเอมาที่นี่ แยกโต๊ะหกสิบกัน
มันไปโอ้โหยาก
หมอเออยู่ด้วยเลย เอ๊ะถ่ายหมอเอ๊หน่อย ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะมีหลายคนเลยค่ะที่ช่วยกัน
ครับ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 
ค่ะ
ขอบคุณครับ พี่อินครับผมผมขอพี่อิน
ครับ
มีในรถมี
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกนะคะ
แค่นี้ก็ได้โอเคแล้ว
ก็มีการปรับหนึ่งพันบาทในนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพวกเราทั้งหมดจริงเราก็ไม่ได้อยากปรับเงินผู้ว่าหนึ่งพันบาทนะเพราะเงินมันมีค่าทุกคนนะครับเพียงแต่ว่า สุขนะครับในฐานะเลขาได้ดำเนินการประชุมตามเรื่องวาระต่อนะครับเชิญครับ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุโขทัยทุกท่านนะครับ การประชุมเรามีการประชุมครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ สาระสำคัญของการประชุมใน ที่สามสิบสามเนี่ยก็คือเรื่องของการกักตัวนะครับเรามีมาตรการว่าผู้ที่นะครับและเรื่องที่สองที่มีการประกาศนะครับแล้วก็เป็นข่าวตอนนี้หลายจังหวัดก็โดนปรับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นประกาศสองเรื่องหลักๆที่ได้ประกาศในฉบับที่สาม
ฝากคุณหมอนิดนึงเนื่องจากว่าฉบับฉบับที่เราส่งออกไปเนี่ย ก็มี feedback ลงมาบางทียาเนี่ยคนก็ไม่มาครับ
ครับได้ครับไอ้อันนี้ก็ได้คุยกับทางหัวหน้าดำรงแล้วก็เรื่องประกาศของจังหวัดเนี่ยเราจะสามเป็นเรื่องของสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด
นะครับครับ
สิบเก้า ของประเทศไทยเรา สองพันสิบสอง รายด้วยกันนะครับแล้วก็เสียชีวิตอ่าแล้วก็ทีมมาเกษตรรายเท่ากับศรีสำโรงนะครับ อำเภอที่ยังไม่พบผู้ป่วยเลยนอนอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ รายนี่นอนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสองรายครับ จิตเวชในการช่วยประเมินเรื่องของแก้ไขปัญหาทีณวันที่ สิบสอง เนี่ย สิบแปด รายนะครับที่นั่งอยู่ในร้านคนในครอบครัว ยี่สิบแปด รวมแล้วติดให้กับคนอื่นเนี่ย สามสิบเอ็ด คน นะครับรวมผู้ติดตามไม่รวมอ่า อ่าไม่ไม่รวมผู้เสียไปติดให้ต่อกับตำรวจอีกห้าคนสรุปว่าตำรวจในภาคจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ที่อยู่กับท่านผู้การนะครับติดหกคน นะครับแล้วก็อาจารย์ท่านนี้ก็ไปติดให้กับเมียท่านหนึ่งก็ไปติดให้กับ ครอบครัวอีกสามนะครับแล้วก็ติดครอบครัวเนี่ยมีลูกคนหนึ่ง